วันนี้นะคะเราจะไปหยอกปักโชยกันนะคะ
ไม่ใช่
ไป
เราจะไปสนามเด็กเล่น ไปกันบรรยากาศตอนนี้คือเย็นๆใช่ไหมนัท <laughs> นี่ปะ ระวังตั้งแต่ตอนเช้ามันไล่หนูมาแต่หนูเรียกโต๊ะทันโต๊ะรีบ
ไหนไก่อะเหรอ เอาไก่มานี่
นัททำอย่าที่ว่าทำเป็นไม่มองเห็นมันมันจะเดินตาม ไม่สนใจ
กำลังหาอะไรกินอยู่ มาแล้วมาแล้ว เดินตามมันจะเดินตาม
บรรยากาศมันนี่ว่าเอาแล้วมาดูมาดูอยากเลี้ยว
ไป
มันฉลาดนะไก่มันวิ่งตามหนูมาถึงตรงนั้นแล้วมันก็มาจิก
ตอนนี้หนูจะขึ้นรถนักเรียนอ่ะเหรอ
ใช่ แบบวิ่งมาคนไหนเราทำเป็นไม่มองเห็นมันมันจะตามมาตามมาไหมตามมาตามมา
อืม ขาลูก มันเลอะมันเปียกป่ะนะลูก
เสีย
ระวังเลอะนะลูก
มันลื่นแน่นอน
ไม่ค่อยจะมี
นี่ รับหน่อย
เดี๋ยวนะ ลงมาเลยหลับได้ โอ้ย
วันนี้เนี่ยลินจะทำอะไรนั่นลินจะไหลลงมาเหรอลูก นั่นลินจะไหล ระวังตุดเลอะอู้
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเจ็บไหม
อุ้ย เลียวเลยอันเนี้ย
โอ้ย
มันแรงใช่ไหมลูก
โอ้ยขาดำพี่ว่า
มันแรงใช่ไหม
กระดูกหักอะไร
กระดูกหักเลยไง เล่นดีๆสิลูกเดี๋ยวบาดเจ็บนะ ตินปฐมพยาบาลให้
พูดดำ
ขาดำ ขาเปลี่ยนสีแล้วเป็นกิ้งก่า
เจ็บไหมคะ
เจ็บไหม
เจ็บไหมลูก
เจ็บมันต้องเล่นเรื่องมันเปียกเนี่ยมันทำให้ลื่น โอ้ลื่นจริงอันนี้ลื่นจริง
อืม
อุ้ยตรงนี้ก็ลื่น
ไปหาเพื่อนหนูดีกว่าเพื่อนหนูอยู่หน้าปากซอย
เขาเรียกท้ายซอยไม่ใช่หน้าปากซอย
อันนั้นท้ายซอยอันนี้ท้ายซอยไอ้นะ แล้วอันนั้นท้ายซอยอันนี้หน้าปากซอย
ไก่ไม่มีเพื่อนเล่นไม่ไก่ไม่มีเพื่อนเล่นเหม็นขยะ
เดี๋ยวจะโยนไปหาไก่กันนะเดี๋ยว
อืม ไม่มาไม่มาเราอยู่ด้วย
โอ้ย
จริงจังจังจริง
เจ็บไหมคะ
นี่มาเราต้องทำอะไรให้ดูนะ
แล้วไหน
หรือจะทำให้มันโกรธมันจะเดินตามมานี่ว่า
เดี๋ยวก็แหกอีกอะลูก
นี่
ไอ้สกุลที่ฉัน
ไปกัน
ไปหลังปากซอย
นี่ว่าไปฝั่งนู้นไม่ล่ะมันจะมีน้ำท่วมอยู่นิดนึง
ไป
แต่มันจะไปหลัง
ตรงไหนตรงไหนเราจะไปดูน้ำท่วมกันนะคะทุกคน
น้ำท่วมแล้วเราจะไปดูปลากันเคยเลี้ยงไว้อยู่ตรงนั้น
ไหนยังจะมีเหลืออีกอะ เจ็บไหมคะ
ที่มันจะมีน้ำท่วม
ไหนตรงไหนลูก
ตรงนู้น
แล้วว่าจะไปตรงนี้
เลยรถกระบะสีขาวนั้นไปเหรอ
ใช่แล้วก็เลี้ยวเข้าไปตรงนี้
แล้วก็เอามาตรงนี้ต่อไปหาเพื่อนหนู
เพื่อนหนูคนไหนอีกอะ
คนไหนเพื่อน
ชื่อว่า กอดไน
นี่ไปเรียก
อ้าวน้ำยังท่วมอยู่น้ำยังท่วมอยู่
ไหนอะ เจ็บเหรอลูก เจ็บเหรอคะ ไปอาบน้ำล้างขาไหม เอาไหม
เมื่อกี้หนูเจอตัวอะไรด้วย
ตีนน้องเจ็บ
เจ็บเหรอ
เจ็บแป๊บแป๊บแสบในสวง
หนูเจอลูกอ๊อสในอากาศหนูจะจับดู
วิมีหอยหอยนั่นไงหอยกินไอ้นี่อยู่ในตีน
ไหนอะ
หอยนั่นไงอยู่ตรงกล่องเนี่ยอยู่ริมเนี่ย
กินอะไร
หอยเชอรี่รู้จักหอยเชอรี่
นัดช่วยหาลูกอ๊อสหน่อยดิว่าเกี่ยวมันกระเด้งอยู่เลย
ลูกออสคือ
กบ
นี่ดูใบบัวนะคะใบบัวเอาไว้ห่อ น้ำจะอยู่ในใบบัวนี่ตินน้ำอยู่ในใบบัว
แล้วมันก็จะกิ้งกิ่งเดี๋ยวดิ เฮ้ยอย่ามดอย่ามด
มันไม่ติดน้ำ
เอาเป็นเสื้อมันน่าจะดี
เห็นปะล่ะไม่เปียกเลย
ชอบเล่นกับพี่จัดอะ ตอนเด็ก
มันไม่เปียกน้ำเลยเห็นไหม
ใช้ชีวิตแบบ
ความอัศจรรย์ของใบบัว
อย่างคุ้มค่าหนูก็
ค่ะ
ระวังตกบ่อนะลูกมาจับมือนี่มาข้างหนึ่ง
เฮ้ย
ชึบ
นี่เยอะมาก
แม่ขอแกะหน่อย
อ่ะ
ไอติมน่าแกะเป็นเหรอลูกไอที่เขากินกันอยู่ไหนนะเรียกว่าอะไรนะ
ตอนเด็กเล่นยังไงรู้ไหม นั่นไง
เฮ้ยนั่นไงกำลังน่ากินเลย
ไปเวลา
ไปดูไหมปะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
นัดไหน นัดไปกัน
ดอกบัวเหรอ
อันไหนนัดแกะเร็วๆน่ะตอนเด็กจะเล่นอย่างนี้
เดี๋ยวไปแกะตรงนู้นกันดีกว่าเดี๋ยวไปแกะตรงนู้น
เดี๋ยวเราไปแกะตรงนู้นแล้วล่ะว่า
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ตอนนั้นเราเล่นยังไง
เนี่ยไหนมีอีกใบปะล่ะมีอีกดอกไหม
นี่
น่า
ดอกนี้ก็สวย
หยิบได้
พี่คันตุส
ขอจับหน่อย
เอาไหมเฮ้ยแต่ว่ามันไอ้นี่นะ
ไปดูตรงนู้นดีกว่า
มันไม่สวยไปตรงนู้นไงใกล้
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นใหญ่กว่าปะ
นั่นนี่เอาอันนั้นเอาไป
แบ่งกันแบ่งกัน นี่เขาก็มีเอาไข่ใส่นี่นะคะเปลือกไข่มาทำเป็นปุ๋ยได้ เปลือกไข่ทำเป็นปุ๋ยนี่ตินจับก่อนไหมเดี๋ยวตก จึ๊ก
มัน
มาไปดูน้ำตรงนู้นกัน
เอาแล้วไหนนะที่เราดูกันเมื่อกี้จะกิน
อยู่ตรงไหนแล้วอ่ะ
มาไปดูน้ำตรงนู้นกัน
มองไม่เห็นแล้ว ตรงไหนหยิบได้มั่ง
เดี๋ยว
ตอนนี้อยู่บาแลนะคะเป็นที่ละหมาด
โอ้ตรงนี้น้ำท่วม
ของศาสนาอิสลาม ของมุสลิมนะคะ
ไม่ได้น้ำท่วม
มีไหมลูก ป้าไม่มีออกทางนี้ดีกว่า ไหน ไหน
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วตัวเบล่มเลย
อุ้ยนั่นน่ะตรงนั้นน่ะแต่ว่ามันเดินไม่ได้เนาะ
เดินไม่ได้
ป่ะ
ไปเราไปข้างในดีละเมื่อกี้เราเห็น
ป่ะ อุ้ยอยากกินอ่ะ
นี่มาชอบกินไหนมาชอบกิน
เจ็บอ่ะ
อร่อยมัน
แม่ เจ็บ
พี่จัดเป็นคน
เจ็บหรอคะอ่ะป่ะกลับบ้านดีกว่า
ไม่ล้างตรงนี้สิ
ปลากลับ ล้างน้ำได้ล้างได้
มีน้ำอ่ะลูก เจ็บขา <laughs> ลงแรงไปหน่อยมันลื่นมันลื่น
มาล้างอันนี้ด้วยล้างเท้าด้วย เอาไป
ไป
เมื่อกี้เห็นตรงไหน
เนี่ยแหละนี่มาว่าตรงนั้นแหละ แต่ว่ามันอยู่ไกลแล้วไง
แม่หอยเชอรี่โคตรยาว
ไหนคะ
นู่น
อ๋อ
หนูอยากฆ่ามันอ่ะ
ไปเด็ดตรงนู้นปะ <laughs> ลืมนี่ตินลืม
แม่หนูอยากได้อันนั้นอีก
พอแล้วปะ นี่ใบเตยมีด้วย ใบเตยไว้ทำอาหาร
นี่มันก็มีอยู่ตรงนี้นะแต่ว่า
แต่ว่ามันเล็กมันกินไม่ได้สิ
รอให้มันใหญ่เดี๋ยวเราจะมาเอาอันนี้ นี่ว่าจำไว้ถ่ายไว้เลย
ไหนอันไหน
นี่อันนี้นะทุกคน วันนี้เราถ่ายวันที่17เดี๋ยวเราจะมาวันไหนดี เสาร์หน้าเสาร์นี้
ไม่น่าจะไม่ถึงประมาณ 2-3 วันมันก็ใหญ่แล้วมั้ง
เสาร์ เอ้ยคราวนี้น่าจะมีป่า
นี่หนูอยากได้อะ
โอ้ยอะไร
เดี๋ยวนี้ตกลูก
นั่น
เฮ้ยอันนั้นไหม
ขาสั้น
เฮ้ยนั่นน่ะก็ได้ น่าจะกินได้อยู่มั้งใช่ไหมแต่มันไกลเนาะ
ใช่ถ้ามีอะไรมาใส่อันนั้นน่ะสวยเลยนะ
เห็นอยู่ อุ้ยนี่น่ากำลังน่ากินเลยนี่ติน
มันกินได้เหรอคะแม่
กินได้ดิ
กินได้ มันอร่อยด้วย เราไปเดินดูริมๆเผื่อมันจะมีให้
ต้องกินเม็ดๆเหรอ
เฮ้ยฝั่งนู้นเห็นแล้วอันนึงฝั่งนู้น
ใช่ ไหน ไปดูปะ
เห็นแล้วตรงนู้นอ่ะ
ไปเราไปดูปะ
เห็นแล้วอันนึงเห็นแล้วอันนึงแต่มันจะอันเล็กนะ
มันจะสุกหรือเปล่าก่อน
ลองไปดูว่ามัน
มันจะกินได้ไหม
แต่หนูไม่ชอบกินเท่าไหร่
อุ้ยต้นนี้สวยจังเลยนี่
หนูก็ราบ
ดอกสวย
มาเอาไว้ไป วันเดนทรายไหม
วาเลนไทน์
มันอยู่ไกล
เอาเหรอ
แต่ว่ามันอันเล็กด้วย
ไม่ได้ใช่ไหมลูก
ไปเราไปเล่นอันนี้กันดีกว่า
วันนั้นเราจะมาเก็บกล่องจุ่มกันนะคะ
อุ้ยมีข้างในด้วยนะ
เดี๋ยวกำลังแกะอันนี้กัน
ดอกบัวมีด้านใน
เดี๋ยวเราจะ
ข้างใน
ด้วย
ทำให้มันสวยๆกินไม่ได้
กินได้ไหม
ได้ไหม ไม่ได้เหรอ
มันน้อยไปแล้วอะ
อ๋อ
รัก ไม่รักรักไม่รัก ไม่รัก
นี่ดินจะได้คำว่าอะไร
รัก รัก
เอ๊ะลองรับใหม่
<laughs> รัก
มา
สมมติลองใส่ ผสมกัน รักไม่รักรัก ไม่รักรักไม่รัก
ดูข้างใน
อันนี้หนูจะเล่นยังอันนี้คืออันที่เราจะกินนะ
ใช่ พอมันบานแล้ว
แต่ว่า
ไหนดูข้างในมัน
นี่ เรา นี่จะเป็น อะไรไม่รู้ คน
เกสร
เกสร มันจะมีเพศผู้กับเพศเมียนะทุกคนแต่เราจะไม่เอาตรงนี้เราจะตัดอย่างนี้ มันจะมีเสียง
ASMR
ไม่ได้ยินแล้ว นะแล้วเราจะเอาอันนี้นะคะ
มัน
เอาอีขนขนอันนี้มาปัดหน้า
<laughs> เป็นบัตร
ใช่จะเล่นตอนเด็กนะนี่ไง ไม่เหม็น กลิ่นธรรมชาติโอ้ยเหม็นจริง
<laughs> นัดยังไม่เจอข้างในเลยอ่ะ
เดี๋ยวหรอกข้างในโคตรเล็ก
โอ้โห อันกาแฟเดียว
เป็นลูกเป็นลูก
อันนี้ตัวลูก อันนี้ตัวแม่ ตัวแม่ตัวลูก
ทำไมของนี้ไม่มีเหมือนหนู
นี่แกะออกไปแล้ว
อันกระต้อย
แกะออกไปแล้ว สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอไปก่อนนะคะ
เจอกัน
เจอกันครั้งหน้าว่าเราจะทำอะไรต่อ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อ๋อไปจิ้มมาเลยตรงนั้นแหละ